เฮ้ยมาแล้วตัวนึง เข้าหน้าไปดิไม่ตายว่ะ เจ็บ เจ็บอยู่ตรงรถบรรทุกอะ ปิงปิงให้ละ mark แล้ว mark แล้วอยู่ฝั่งซ้ายของรถบรรทุก มีคนเดียว เดี๋ยวนะ โดดว่ะโดดกลับเลยอะหนีไปแล้ว จ่าอยู่ มันถอยอะไปหลังแนวบังเกอร์แล้ว โอ้ซ้ายบอดตายหมดเลยนี่ว่ะ ตัวเดียวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
ตัว1 เมตรตาย ตรงรถถัง ปิงให้ละปิงให้ละ